โบราณถือว่าบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่ากันก็คือการบวชลูกชายการทอดกฐินและการเป็นเจ้าภาพเทศมหาชาติหรือไม่ได้เป็นเจ้าภาพเทศมหาชาติไปฟังร่วมกับเจ้าภาพก็ถือว่าได้อานิสงส์เท่ากันไม่ต้องทำอะไรแค่นั่งฟังเฉยๆถือว่าเป็นความอัศจรรย์ที่มีความเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณกาลและก็มหาชาตินั้นเดิมเกิดในวังมีทำนองหลวงพระเจ้าแผ่นดินประทับฟังเทศมหาชาติจึงถือว่ามหาชาตินั้นยิ่งใหญ่มาก ฉะนั้นขอเชิญท่านพุทธศาสนิกชนวันสำคัญไม่สามารถไปทางไหนได้ เดี๋ยวนี้ทั้งการชับจ่ายใช้สอยการทำอะไรออนไลน์กันเท่านั้น มหาชาติออนไลน์ การเวียนเทียนออนไลน์อันขอเชิญท่านพุทธศาสนิกชนทำบุญยิ่งใหญ่ในวันมาฆบูชาด้วยการฟังเทศมหาชาติตั้งแต่เช้าถึงค่ำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาชาติ สิบสาม กัณฑ์พันพระคาถาฟังตามนี้เจริญพร